เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็เอาสูตร วิ่งล่างตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งที่กำลังเดินดีนะครับมาฝากท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งจะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็สถิตินั้นก็ แปดงวดเก้างวดก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับทำย้อนหลังดูนะครับก็เข้ามาทุกงวดเหมือนกันนะครับ ตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านได้ดู คลิปของลุงเนียงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเนียงด้วยนะครับ ลุงเนียงจะได้มีกำลังใจ หาสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ ดูแล้วก็คอมเมนต์มาเถอะครับคอมเมนต์มาเยอะๆลุงเนียงก็ชอบอ่านนะครับ ก็ ทุกคำคอมเมนต์ของท่านผู้ชม เอฟ ซี ของลุงเนียงส่วนมากจะ คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากนะครับไม่มีคอมเมนต์ ที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็ลุงเนียงก็ปลื้มใจนะครับ ว่า ของเรามันไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่มา ด่ามา อะไรนะครับ ส่วนมากจะมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับลุงเนียงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ก็ส่วน ส่วนที่ลุงเนียงจะตอบนั้นบางทีก็อาจจะตอบช้านะครับเพราะบางเวลา ก็กลางวันก็ไปทำงานนะครับตอนเย็นกลับมาก็มาทำทำคลิปนะครับ ก็ ทำคลิปเสร็จก็ สามสี่ ทุ่มแล้วก็ เลยไม่ได้มีเวลาตอบคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมก็เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาตอนไหนก็ลุงเนียงก็จะตอบ แต่อ่านนะอ่านอยู่นะครับอ่าน อ่านทุกวันนะครับ แต่ตอบ ก็อาจจะตอบช้าบางครั้งนะครับเพราะว่า ลุงเนียงยังหาเวลาตอบยังไม่ได้เพราะว่า ลุงเนียงกลางวันลุงเนียงต้องทำงานนะครับ เพราะลุงเนียง <laughs> ลุงเนียงยังจนอยู่นะครับลุงเนียงยังไม่รวยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมนะครับเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะขออภัยนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ตัวหนังสือมันแคบก็สามารถจะถ่ายแนวตั้งได้เดี๋ยวลุงเนียงจะ กลับหน้ากล้องให้เป็นถ่ายแนวตั้งให้นะครับ อ่ะ เห็นกันหรือยังเห็นเห็นหมดเลยนะ ลุงเนียงก็ให้ดูนะครับ อ่ะมาเริ่มทำกันเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับ วิธีทำก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืม สามตัวหมุนครั้งที่สี่ตั้งลงไปนะครับ หมุนครั้งที่สี่เท่านั้นนะครับ อ่า วิธีคำนวณก็คือเอาหลักแสนบวกกัน สองครั้ง แล้วก็ บวกกับ หลักหมื่นสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั่นแหละคือเลขวิ่งตัวเดียวล่าง นะครับ อ่าเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ เจ็ด สองครั้งก็คือ สิบสี่ก็คือสี่นะครับ สอง สองครั้งก็คือสี่เหมือนกันนะครับ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะครับ แปด บวก หนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่นะครับงวดต่อมา สองตัวล่างออกสี่ สี่นะครับก็ ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า สอง สิบแปด ก็คือแปดนะครับ สาม สอง เป็นหกก็คือหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่บวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าก็เป็นยี่สิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับ งวดต่อมาสองตัวล่างออกหก สาม หกก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ งวดต่อมานะครับ เจ็ด สองครั้งก็คือสิบสี่ก็คือสี่ แปด สอง สี่ สองครั้งก็คือแปดนะครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกห้าก็เป็นยี่สิบเอ็ดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ สองตัวล่างงวดต่อมาออกหนึ่ง สี่นะครับก็เข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบนะครับ งวดต่อมา ห้า สองครั้งก็คือสิบก็คือศูนย์นะครับห้า สองครั้งสิบก็คือศูนย์เหลือศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ งวดต่อมาสองตัวล่างออกเก้า หนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับหนึ่งนะครับก็ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ สอง สองครั้งก็คือสี่ ห้า สองครั้งก็คือศูนย์นะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดนะครับ งวดต่อมาสองตัวล่าง ออกแปด ห้านะครับแปดก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สาม สองครั้งก็คือหก ห้า สองครั้งก็คือศูนย์นะครับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกแปดก็ได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้านะครับ เก้าต่อมาสองตัวล่างก็ออกแปด เก้านะครับเก้าก็มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่ะมาดูเลยงวดต่อมาเลยนะครับ หก สองครั้งก็คือสิบสองก็คือสองนั่นเองนะครับ สอง สองครั้งก็คือสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก ต่อมาสองตัวล่างก็ออกหก หนึ่งนะครับหกก็มาเข้าที่หลักสิบล่างนะครับ ก็ผ่านเห็นไหมครับผ่านทุกงวดเลยนะครับ สูตรนี้สถิติไม่เบาเลยนะครับ นำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ งวดต่อมานะครับ หนึ่ง สองครั้งก็คือสอง ศูนย์ สองครั้งก็คือศูนย์ นะครับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นะครับ งวดต่อมาหวยออกศูนย์ เก้านะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ศูนย์ก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับก็ผ่านอีกนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้เลขอะไรเรามาคำนวณกันเลยนะครับ หก สองครั้งก็คือสิบสองก็ได้สองนะครับศูนย์ สองครั้งก็ได้ศูนย์นะครับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสี่ก็ได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดเอาละครับ เลขวิ่งตัวเรียวล่างงวดนี้เลขที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง จะมาหรือไม่ ท่านผู้ชมก็ต้องรอ ลุ้นกันนะครับวันที่ วันที่ สิบหก เดือนกุมภาหกเจ็ดนะครับ สูตรนี้ได้หนึ่งแล้วสูตรที่ลุงเนียงให้ไป ชนแล้วมาล้านเปอร์เซ็นต์ได้อะไรครับ ได้หกนะครับชนที่หก ลองจับคู่กันได้อะไรครับ หกหนึ่งครับ หกหนึ่งหนึ่งหก มันจะมาไหม หกหนึ่งเพิ่งออกไปยังไม่นานไม่แน่นะครับสูตรมันชอบไอ้หวยมันชอบออกแต่ตัวเก่าด้วยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับลองลอง อนำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ ชนแล้วมาล้านเปอร์เซ็นต์ ได้หกนะครับแล้วสูตรวิ่งตัวเดียว อีกสูตรหนึ่งสถิติก็เดินดีใช้ได้นะครับก็ได้หนึ่ง อันนี้ ลองพิจารณาจับคู่กันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ